สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้สิพาเพื่อนๆ มากินตำหมากแครอทกับอันไก่ยอเนาะจ้ะเนาะ มา บ่เว้าหลายอย่าให้ห่าง เฮามากินกันเลยจ้ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งแน่พี่น้อง ข้อยใส่อันแอปหลาย หน้าพอปานการ์ตูน กะซ่างมันเถาะเนาะ โลกโซเชียลจั่งซี้ล่ะ นี่ๆๆ ได้อันผักชีมาจากร้านแขกพี่น้อง อย่าถือสาข้อยเด้อ กินกับมือ แซ่บคือเก่าพี่น้อง ไก่ยอ มะระขี้นก